ในการแข่งขัน CHUANG2021 หรือ CHUANG2021 ของเรานะครับ นอกจากการแข่งขันที่ดุเดือดเข้มข้น ความฝันของหนุ่มๆที่ต้องการจะเดบิวต์เป็น 11 คนสุดท้าย การที่ผู้ชาย 90 ชีวิตนะครับรวมตัวกันเนี่ย ก็จะมีโมเมนต์แปลกๆ หรือที่เราเรียกว่าคู่ ship หรือคู่จิ้น มาให้เราจิ้นแล้วก็รู้สึกว่าแบบอยากให้เขารักกันจริงๆนะ แต่ว่าคู่ที่เราจะพูดถึงวันนี้ก็ไม่รู้ว่าเป็นคู่จริงหรือว่าคู่จิ้น แต่ก็มีสัญญาณนะครับว่าคู่นี้อาจจะเป็นคู่จริงก็ได้ นั่นก็คือคู่เทาออสนั่นเอง หรือที่เรียกว่าออสเทานั่นเองนะครับผม ซึ่งเราอ่ะจะชอบเรียกเทาว่าเมนเทอร์คริสเพราะว่าเขาก็มีความแบบหน้าคล้ายคลึงคริสหอวังอยู่แล้วอะไรอย่างนี้ เราก็ไปดู 7 สัญญาณกันเลยดีกว่าครับ ที่ทำให้ตัวบิ๊กเนี่ยคิดว่าคู่ออสเทาเนี่ยเป็นคู่จริงครับผม สัญญาณแรก เพื่อนกันเนี่ยเขาจะไม่เอารูปไว้ที่หัวเตียง แน่นอนครับว่าในการแข่งขันช่วงก็จะมีเป็นเรียลิตี้นะครับผมที่เหมือนกับว่าอะจะไปส่องชีวิตหนุ่มๆว่าเอ๊ะในอาทิตย์นี้หนุ่มๆเขามีเรื่องราวยังไงเกิดขึ้นอะไรบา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 กันต่อไปนะครับ ซึ่งเนี่ยซีนหนึ่งที่เหมือนกับว่า ออสการ์เนี่ยเหมือนถูกแบบปลุกจากการตื่นนอนนะครับผม ซึ่งชาวเน็ตนะครับหรือชาวทวิตหรือชาวคู่จิ้นคู่ ship ของเราเนี่ยก็ไปสังเกตเห็นภาพหวานๆนะครับของออสเทาเนี่ยแปะอยู่บนหัวเตียง ก็คือจริงๆแล้วอ่ะมันเป็นเรื่องที่หลายๆคนอาจจะคิดว่าแบบเฮ้ยเพื่อนกันน่ะจริงๆแล้วอ่ะก็อาจจะแบบมันก็จะมีรูปที่เป็นรูปกลุ่มรูปเดียวรูปบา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 แต่เนี่ยมีรูปแบบ 2-3 รูปแล้วเป็นรูปแบบสวีทหวานๆที่แบบเหมือนเอาไปติดไว้บนหัวเตียงเหมือนแบบก่อนนอนก็เอามาดูว่าให้เธอเนี่ยเป็นกำลังใจของฉันนะจ๊ะอะไรอย่างเงี้ยก็ถือว่าหรือจริงๆแล้วที่ออสการ์ทำผลงานออกมาได้ดีเรื่อยๆเนี่ยเพราะว่ามีกำลังใจที่ดีอยู่หรือเปล่า สัญญาณที่2นะครับก็คือมีโมเมนต์ให้ชงกันอยู่บ่อยๆนั่นเอง ไม่ว่าจะเป็นที่พวกเขาเนี่ยจะไปเล่นการเป็นแบบหมาป่าอะไรอย่างนี้ใช่ไหมซึ่งก็จะมีเป็นช่วงของ CHUANG2021 ใน WeTV นะครับซึ่งก็สามารถตามไปดูกันได้ในนั้นนะครับก็ในตอนนั้นก็จะเหมือนกับว่ามีโมเมนต์ที่เขาบอกว่าแบบเหมือนเลือกคู่หูไม่ผิดซึ่งออสการ์ก็บอกว่าเราเนี่ยเกิดมาเพื่อคู่กันจริงๆเลย แล้วก็มีโมเมนต์ที่เหมือนกับว่าตอนที่กำลังที่จะเข้าสู่การคัดเกรดในตอนรอบคัดเลือกแรกนะครับผมออสการ์ก็ชมว่าเมนเทอร์คริสของเราเนี่ยเป็นผู้ชายที่มีหน้าที่หวานมากๆส่วนเมนเทอร์คริสของเรานะครับก็ออกกำลังใจแล้วก็เชียร์นอกหน้าเลยว่าออสการ์สู้ๆโอ้โห คือก็เรียกว่าอาจจะแบบเป็นความประทับใจแรกเห็นตั้งแต่การคัดเกรดตั้งแต่ตอนแรกเลยก็ว่าได้นะครับผม สัญญาณที่ 3 คนเราอ่ะพอเวลาอยู่ไกลๆกันหรืออยู่แบบใกล้ๆกันอย่างเงี้ยจริงๆแล้วอ่ะขอแค่อยู่ชิดๆติดกันนิดนึงก็ยังดีนะครับก็เป็นโมเมนต์หวานๆที่ชาวเน็ตหรือชาว Twitter หรือชาวเว่ยป๋อนะครับก็ได้ทำการจับผิดนั่นเองก็คือมันจะมี EP ที่ 4 ที่เป็นการสัมภาษณ์สื่อนะครับผมก็คือจะมีพี่ออสการ์ของเรา mentor คริสแล้วก็เตตะวันนะครับผมที่นั่งกัน3คนนะครับแต่ทุกคนสังเกตเห็นไหมว่าขาของ mentor ตัวของ mentor คริสเนี่ยไปแนบชิดติดกับ ออสการ์ซึ่งเป็นอะไรที่แบบอ่ะก็ขออยู่แบบใกล้ๆชิดติดกันนิดนึงก็ยังดีนะครับหรือใน EP ล่าสุดเนี่ยที่ mentor คริสของเราก็ได้ทำการ modify ตัดผมใหม่เพราะว่าอาจจะแบบ ไม่รู้นะอาจจะได้ดูของเราแล้วแบบผมยาวแล้วเหมือน mentor คริสอะไรอย่างเงี้ยไม่อยากเหมือนคริสหอวังแล้วก็เหมือนกับว่าไปตัดผมไป modify ผมใหม่แล้วเข้าเหมือนเล่นเกมกันนะเนาะเสร็จแล้วก็คือขาของแบบพี่ออสของเราซึ่งทำสีผมมาใหม่และหล่อมากเนี่ยก็ไปชิดๆติดกับ mentor คริสจ้ะแล้วก็มีโมเมนต์ที่เขาแบบ เหมือนเอาง่ายๆอ่ะก็คือต่อให้แบบจะออกซีนออกสื่อว่าอยู่ชิดติดกันอย่างเงี้ยแบบไม่ได้แต่ก็คืออย่างนั้นขอให้มีขาให้มีแบบอวัยวะไหล่ขาอะไรเงี้ยส่วนใดส่วนหนึ่งไปติดชิดติดกันก็ยังดี ดูก็รู้ว่าคลั่งรักเหมือนกันนะเนี่ยเราสัญญาณที่4นะครับผมมีโมเมนต์หวานๆให้กันนะครับซึ่งโมเมนต์นี้นะครับก็เป็น อุ๊ยใส่ผ้าปิดตาให้กันด้วย ป้อนขนมให้กันละหนึ่งอ่ะ น่ารักเนาะโอ้โห อีกคนก็สะบัดผมสุด <laughs> อ๋อ ก็เป็นโมเมนต์หวานๆให้กันนะครับผมเห็นไหมคนเขารักกันเนี่ยเนาะมันก็จะต้องมีโมเมนต์อะไรแบบเนี้ยอยู่เสมอ5นะครับเขาพูดกันว่าโบราณ มักจะให้เนื้อคู่เนี่ยหน้าคล้ายๆกัน นี่ <laughs> ก็ดูเลยระหว่างลุคใหม่ของ mentor คริสของเราแล้วก็พี่ออสเนี่ยมีความหน้าคล้ายกันแล้วก็มีความเข้ากันแบบเข้ากันสุดเข้ากันมากอะจนแบบ คู่สร้างคู่สมมาดูออก6นะครับผมทุกคนสังเกตไหมเราเคยพูดในการ reaction ว่าถ้ารายการต้องการที่จะจับคู่จิ้นหรือจับกระแสใครจะมีการที่อาจจะคนหนึ่งอาจจะทำ performance คนหนึ่งอาจจะมีการพูดถึงอยู่แล้วก็จะไปทำการจับไปที่หน้าอีกคนหนึ่ง ไม่ว่าจะเป็นซานต้าหรือ ที่เวลาซานต้า performance หรือมีการที่แบบแสดงความคิดเห็นบางสิ่งบางอย่างก็จะไปตัดไปที่หน้าริกิมารุพูดชื่อถูกปะ <laughs> หลังจากริคุมาละมานาน แล้วก็หรือน้องแพทริกของเราก็จะตัดไปที่หน้าน้องนาย แต่สักพักก็ เดี๋ยวนี้ก็จะตัดไปที่หน้าของผู้ชายอีกคนหนึ่ง <laughs> เราก็จะมาพูดกันใน EP อื่นๆนะครับผมรายการก็จะมีตัดช็อตที่เขาจะชงให้กันเสมอเนาะอย่างเช่นล่าสุดอันนี้เลย เหมือนออสการ์เขาแบบถามถึงอันดับที่ว่าแบบ ได้เดบิวต์ปะ ใน EP ที่ 5 ที่ผ่านมาครับผม ก็จะแอบตัดไปนิดนึงที่หน้าของ Mentor Chris ของเรานะครับ ที่ยิ้มปลื้มปริ่มมาเลย แต่ว่าอันดับของ Mentor Chris ของเราก็ค่อนข้างที่แบบน้อยมากอะซึ่งก็ต้องเอาใจช่วยนางนิดนึงนะครับผมโห นี่มาถึงสัญญาณที่ 7 แล้วเหรอเนี่ย เขาจะบอกรักกันกลางเวที ซึ่งการบอกรักกลางเวทีเนี่ย อันเนี้ยก็ถือว่าแอบเป็นอะไรที่แบบประกาศสื่อนิดนึงนะว่าแบบ มีใจให้กันนะจ๊ะ ใน EP ที่ 6 เมื่อคืนนี้เลยนะครับ วันนี้เราอัดคลิปวันที่ 28 เนาะก็คือวันอาทิตย์นี้ ก็จะมีโมเมนต์ประมาณนี้ครับผม ในใจถึงแม้ว่าออสการ์จะไม่ได้รับตำแหน่งกลางของทีม แต่เขาก็เป็นตำแหน่งกลางในใจของฉันเสมอ อันนี้ก็รู้ตลอดเลย เขาบอกรักกัน เขาบอกว่าต่อให้ออสการ์เนี่ยไม่ได้เป็นตำแหน่งกลางของเวที แต่ก็เป็นตำแหน่งกลางในใจของเมเทอร์คริสเสมอ ส่วนตัวออสการ์ก็พูดว่าเมเทอร์คริสก็เป็นตำแหน่งกลางในใจของ ออสการ์เหมือนกัน ก็บอกรักกันแหละ ถึงแม้จะไม่มีคำว่ารัก แต่ก็รู้แหละว่าเขาแบบบอกรักกันจริงๆนะครับผม นี่ก็ไปดูคลิปหนึ่งที่แฟนคลับในไว่ป๋อนะครับ ก็ทำการตัดมานิดหน่อยเกี่ยวกับรวบรวมแบบความชิปความจิ้นของคู่นี้กันว่าเป็นยังไงนะครับผม แล้วก็ไปดูพร้อมๆกันเลยดีกว่านะครับ โอ้ยนี่นะครับก็เป็นโมเมนต์หวานๆของ คู่เทาออสหรือออสเทาของเรานะครับผมก็ ส่วนตัวนะรู้สึกว่าผู้ชาย look bad bad กับผู้ชาย look ที่มีความหวานๆแล้วก็มีความเหมือน mentor คริสเนี่ยก็เป็นอะไรที่น่าติดตามนะครับผม แต่ว่า ตอนนี้คะแนนของพี่ออสของเราอ่ะก็อยู่ที่อันดับเดบิวต์แต่ก็เหมือนกับว่าอยู่ในลำดับที่ไล่ๆเหมือนกันว่าอาจจะไปอยู่ B หรือ UA ก็ได้ในอาทิตย์นี้ที่จะถึงเนี้ยมันอาจจะยังไม่น่าเป็นห่วงสำหรับลำดับของพี่ออสแต่ลำดับของ Mentor Chris ของเรานะครับตกไปอยู่ที่ลำดับที่31ซึ่งจะทำการคัดเกรดในอันดับที่33มันก็ถือว่าเป็นปลายๆของคลาสที่เขาอาจจะสามารถที่จะได้เข้ารอบสู่รอบต่อไปอันนี้เป็นสิ่งที่น่าเป็นห่วงมากก็คือ ถ้าเรายังอยากเห็นโมเมนต์หวานๆโมเมนต์จิ้นๆของเขากันอยู่นะครับก็ช่วย support Mentor Chris หรือคุณเทาด้วยเนาะเพื่อที่จะทำให้เราได้เห็นความสามารถแล้วก็ได้เห็นการแสดงของเขาใน stage ต่อไปซึ่งเทาเป็นคนที่เก่งมากในเรื่องของฝีมือ การเต้นการทำทุกอย่างของเขาคือเขามีความแบบแปลกประหลาดอะแล้วเป็นแปลกประหลาดที่ดีคนคนนี้เป็นคนที่คนได้รับการสนับสนุนสู่อันดับเดบิวต์ไปคู่กับพี่ออสการ์เลยก็ว่าได้นะครับผมก็ ใน WeTV เราสามารถโหวตได้ 11 คนนะครับผมนอกจากน้องนายน้องแพทริกของเราแล้วก็ช่วยสนับสนุนพี่ออสแล้วก็พี่เทากันหรือว่า mentor คริสของเรากันด้วยนะครับ สำหรับวันนี้นะครับก็ขอบคุณทุกคนที่ดูคลิปกันมาถึงตอนนี้นะครับตอนนี้ก็ได้เวลาอันสมควรแล้วแล้วก็ขอตัวลาไปก่อนยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ติดตาม Subscribe ในช่อง BK Big Git ของ Big ด้วยนะครับสำหรับวันนี้นะครับขอตัวลาไปก่อนนะครับและเจอกันใน EP ที่ 5ว่าจะ reaction เป็นยังไงแต่ว่าก่อนที่จะไปดูEP 5 เนี่ยก็จะมีการเหมือนกับว่าลงย้อนหลังใน episode ที่3 part 2ที่เราไปถ่ายกับทาง Insight นะครับผมอาจจะมีไทม์ไลน์ที่แบบ สลับกันนิดนึงแต่ว่าก็เป็นอะไรที่อยากให้ทุกคนได้ดูกันนะครับผมเพราะว่าทุก EP แล้วก็ทุกการ reaction เป็นสิ่งที่มาจากใจแล้วเราก็ตั้งใจทำมากๆเพื่อที่จะเป็นข่าวสารเป็นการแชร์ให้คนได้เข้าถึงรายการช่วงที่อาจจะดูยากนะเพราะว่าเป็นรายการจีนหรืออาจจะมีซับไทยแต่ว่าสำหรับเรารู้สึกว่าถ้าคุณดูไปเรื่อยๆอ่ะคุณจะรักและคุณจะเอ็นดูพวกเขาทั้ง90คนครับสำหรับวันนี้นะครับขอตัวลาไปก่อนแบบลาไปจริงๆแล้วนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย